BTC เก็บทรงไม่อยู่ร่วงมา 48,000 อีกแล้ว เงินเฟ้อสหรัฐจะส่งผลอะไรกับคอยในช่วงนี้บ้าง แนวโน้มตลาดต่างๆ รวมถึงมาอัปเดตกราฟออคอยอื่นๆด้วยนะครับในวันนี้เรามาติดตามกันครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ก่อนอื่นเลยลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Feecrypto มาเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะ วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือน 12 เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เวลาที่ผมกำลังอัดอยู่ซึ่งกราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับแนวโน้มตลาดต่างๆ ในส่วนของ cryptocurrency แล้วก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องเงินเฟ้อของสหรัฐที่เขาเพิ่งประกาศออกมาในช่วงวันนี้นะครับ แล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับกราฟออคอยอื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ หลายๆตัวหน่อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังการวิเคราะห์กันเลยครับ โอเค อันนี้ก็เป็นดัชนีเงินเฟ้อของสหรัฐเนาะซึ่งผมได้อัพคลิปที่พูดเกี่ยวกับ BTC อย่างละเอียดไว้ในกลุ่มเหาฉลามแล้วกลุ่มเหาฉลามก็ลองไปเปิดแล้วก็พิจารณาดูนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็สังเกตเห็นนะครับว่าดัชนีเงินเฟ้อของสหรัฐพุ่งสูงขึ้นเนี่ยในมุมมองของนักลงทุนหลายๆ คนหรือรายย่อยอย่างเราเนี่ยเพื่อนๆมองภาพยังไงกับการลงทุนของเงินตัวเองกันบ้างนะฮะเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปหน่อยนะครับว่าในเมื่อเงินเฟ้อเนี่ยเพื่อนๆอยากจะลงทุนในตลาดคริปโตหรือเปล่า แต่ประเด็นคือนะครับ ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยเขาย้ำบอกว่ามันเป็นจุดสูงสุดของเงินเฟ้อซะแล้วนะครับ คือมันไม่มีการเฟ้อไปมากกว่านี้แล้ว หลายๆคนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยเชื่ออย่างนั้นนะครับว่ามันอาจจะไม่มีการเฟ้อไปมากกว่านี้จริงๆ เขาก็เลยอาจจะเอาเงินของเขาเนี่ยนะครับไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นมุมมองที่ไม่ดีกับตลาดคริปโตของเราก็ได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนอื่นคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็น Bitcoin Hyper Model นะครับ หรือ Stock to Flow Model นั่นแหละครับ ซึ่งเขาก็ได้มองไปว่ามันคงจะเติบโตไปยังอนาคตข้างหน้านะฮะเพื่อนๆลองมองภาพนะครับ คือ Bitcoin เนี่ยโตมาจากตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นเป็นไอ้จุดกลมๆเนาะ จุดกลมๆนะฮะเขาก็ได้แบบเปรียบเทียบคล้ายๆกับ Apple หรือ iPhone เงี้ย เปิดตัวมันก็เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยก็ได้มีการเติบโตคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณนี้หรือประมาณสัก 48,000 50,000 อะไรโดยประมาณนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองมองภาพระยะยาวนะว่ามันจะเติบโตไปข้างหน้าอย่างที่เขาว่าจริงๆหรือเปล่า แต่คือในระหว่างทางเนี่ยมันก็อาจจะมีขึ้นมีลงบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับของ ของกราฟอะเนาะซึ่งอันนี้เรามาลองดูข้อมูล on chain นะครับ ปรากฏว่าอะไรนะฮะ มีคนนะครับเอา BTC เนี่ยออกไปจากตลาดนั่นเองนะครับ ในช่วงเมื่อวานนี้นะ หรือวันที่ 10นะฮะ เพราะวันนี้วันที่ 11 เนาะ วันที่ 10 เนี่ย ดันมีคนเอา BTC ออกไปจำนวนมากจำนวนหนึ่งนะ ซึ่งมันมีแค่ไม่กี่ช่วงนะครับ ที่เอาไปมากขนาดนี้ก็คือมีประมาณแค่ 3 ช่วงเท่านั้นนะครับ มีช่วงนี้ประมาณปี 2020 นะครับ ขณะที่กราฟกำลังอยู่ฐานตรงนี้เนาะ และต่อมาครับ ขณะที่เราร่วงลงมาประมาณ 28,000 29,000แล้วนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงของกลางปี แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเอาออกไปปริมาณมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็มีช่วงถัดมาเองนะครับ ในช่วงก่อนที่จะไป all time high ก่อนหน้านี้เนาะนะครับ ก็มีคนออกไปอีก ซึ่งปริมาณใกล้เคียงกันกับหลาย ๆ ก้อนนะครับ ขณะที่ราคากำลังลงอยู่ตอนนี้นะ มีคนเอา BTC ออกไปอีกแล้วนะครับ มันตีความได้ว่าอย่างไงนะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับทำไมขณะที่ราคาลง ดันมีคนเอา BTC ออกไปอีกแล้วเนี่ยนะฮะ และอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาหยิบยกมาบอกว่านะครับ เมื่อวานก็คือวันที่ 10 เนี่ยนะครับ มี whale หรือวาฬเนี่ยครับ วาฬตัวอ้วนๆกระปุกลุกเนี่ยนะฮะ เอา BTC ออกไปนะฮะ อยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆตั้งแต่วันที่ 9 เนี่ยนะครับ100เอาไป 1 เอาไป 300 บ้าง เอาไป 300 อีกนะครับ ขณะที่ราคากำลังลงอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆเขาได้ช้อนซื้อบิตคอยออกไปอีกแล้วนะฮะ ในช่วงราคาที่สัก 47,000 ถึง 50,000 เนี่ยนะครับ ผมสังเกตเห็นว่าค่อนข้างที่จะมี whale หรือวาฬหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับออนซื้อบิตคอยไปค่อนข้างเยอะนะ อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับทั้งๆที่หลายคนจะมองไปที่ 40,000 ถูกต้องไหมครับ แต่ค่อนข้างที่จะแปลกทั้ง MicroStrategy ก็ยังซื้อบิตคอยไปอีกในช่วง 50,000 นะครับนะฮะ มันก็ค่อนข้างที่จะแปลกอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการเติบโตเนาะของ Bitcoin นั่นเองนะครับ เขาก็ได้บอกประมาณว่าตั้งแต่มันเข้ามาอยู่เนี่ยครับมีโลกคริปโตขึ้นมาเนี่ย มันก็ได้เติบโตตลอด ซึ่งมันจะมีจุด top สุด แล้วก็จุดล่างสุดของ cycle นะ จุดล่างสุดก็คือเป็นโซนสีน้ำเงินนะครับ จุด top สุดก็คือโซนสีแดงๆนะครับ ปรากฏว่าเนี่ยในช่วงปี 2015 ก็เป็น cycle หนึ่งเนาะ มีจุด top สุดไปแล้ว มาประมาณปี 2018-2019 นะครับ ก็จุด top สุดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะลงมาจุดต่ำสุดเสมอนะ ส่วนใหญ่เนี่ยครับ ลงมาจุดต่ำสุด แต่มันแปลกตรงที่ cycle นี้เนี่ยนะฮะ มันยังไม่ได้ไปถึงโซนสีส้มด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆว่ามันแปลกไหมฮะ มันแปลกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูไปด้วยกันนะครับ อย่างที่ผมสังเกตนะ สมมติตรงนี้ขึ้นมาก็มันก็ไม่ได้ สมมติมันมาชนสีขาวๆเนาะ ตรงนี้ก็มาชนสีขาว แต่ไอ้ช่วงปีนี้เนี่ยมันดันเด้งกลับลงมาเลยเนี่ยสิครับ อาจจะคล้ายๆช่วงปีนี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ที่เด้งโซนสีขาวแล้วเด้งกลับลงมา test โซนสีเขียว ปรากฏว่าหลุดสีเขียวมานิดเดียวนะครับ เหมือนเป็น false signal นะครับ หรือเป็นการ fake เอาออกมานะครับ แล้วก็เด้งกลับคืนไปจุด top สุดเลย ซึ่งมันคล้ายกับปีนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือผมเพิ่งมองเลยนะว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ มันก็เด้งมาชนแล้วนะครับ รอบหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังมา test อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันเหมือนเป็นจุดวัดใจซะมากกว่า แต่มันจะแปลกไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ามันจะแปลกไหมครับ ถ้า มันจะไม่ไปจุด top สุดเลยจริงๆเหรออะไรแบบนี้นะครับ ถ้าให้ผมแบบสงสัยนะ คือมันจะไม่ไปจริงๆหรอว่าอะไรแบบนี้นะครับ จุด top สุดบนเนี้ย คือมันยังไม่เป็นเลยเส้นสีขาวด้วยซ้ำนะครับ จะให้มันลงมาเลยเหรอ คือมันเป็นการขึ้นที่แบบมันเป็นการขึ้นลงที่แปลกเกินไปนะ มันผิดสังเกตของพฤติกรรมของ BTC เกินไปนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนี้เขาก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับตลาดหมีหรือตลาดกระทิงนั่นเอง คือตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันยังไม่ได้เป็นการ confirm ตลาดหมีแต่อย่างใด ถ้ามันจะเป็นการ confirm แล้วก็มันต้องมีการ retest ก่อนนะครับ คือเด้งลงมาแล้วหลุดเส้น MA 100เนี่ยนะครับ จริงๆมันหลุดลงมาแล้วเนาะ จริงๆมันก็มองเป็นขาลงได้แล้วแหละในระดับหนึ่งได้เลยนะครับ ซึ่งมันหลุดลงมาแล้ว แต่มันมักจะมีการกลับมา retest อีกเสมอเสมอนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องจับตาดูไว้ว่าการ retest ของมันเนี่ยกลายขึ้นเป็นตลาดกระทิงได้เลยหรือเปล่า อย่างเช่นช่วงนี้นะครับ เด้งลงมาแล้ว retest แล้วก็เป็นตลาดกระทิงยาวเลยนะครับนะฮะ แต่ถ้าตรงไหนไม่ผ่านก็คือกลายเป็นตลาดหมีในช่วงเวลาหนึ่งก็นานพอสมควรนะครับ ฉะนั้นจับตาเราดูไว้ว่าถ้ามันเป็นตลาดหมีลงมาเนี่ย retest เนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่านั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างตรงนี้ก็ได้ retest นี่ก็ลงมาร่วงลงมาเยอะนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็ร่วงลงมาเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็อาจจะถือว่าไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะฮะอย่างช่วงล่าสุดที่เราเจอกันช่วงลงมา 28,000 ก็ถือว่าร่วงลงมาเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ให้เฝ้าระวังไว้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมว่ามันจะแปลกกว่าหลาย ๆ ช่วงที่ผ่านๆมามาก ๆ เลยนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ดันมีคนเอาบิตคอยออกไป ต่างจากช่วงอื่นที่มีคนเอาบิตคอยเข้ามา นั่นเอง อันนี้เขาก็ได้พูดถึงประมาณว่าจริง ๆ แล้วฐานของ BTC ในปี 2021 เนี่ย มันคือ 40,000 นั่นเองนะครับ หมายความว่าในอนาคตต่อๆไปเนี่ยเป็นไปได้ว่ามันจะไม่ลงมาต่ำกว่า 40,000 แล้วก็เป็นไปได้นะครับอ่ะพูดเกี่ยวกับ ข้อมูลซะเยอะแยะเลยนะครับ เรามาอัปเดตกราฟกันดีกว่านะครับ อันนี้กราฟของ BTC นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงผมก็ ถ้ามันก็มองได้หลายมุมเนาะถ้าจะมองเป็นอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนแรกมันเหมือนเป็น double bottom ใน time frame ย่อย time frame 1 ชั่วโมง ปรากฏว่าผมได้บอกว่ามันน่าจะขึ้นไป test แต่ปรากฏว่าก็มีแรงเทขายกลับลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าขึ้นไปไม่ผ่าน สิ่งที่มันก็ยังตีความได้ก็อาจจะเป็น double bottom อีกนะครับ ขึ้นไป test บริเวณแถวนี้ หรือใครจะมองเป็นถ้าเป็น head and shoulder มันยังไม่มีไหล่ที่สวยงามเท่าไหร่นะในมุมมองของผมนะ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าให้ผมมองอีกมุมมองหนึ่งเป็นมุมมองไหนได้บ้าง ผมก็จะมองเป็น triangle นะครับ แบบนี้นะครับ แบบเนี้ยวิ่งบีบเข้ามาในกรอบ แล้วเลือกทางอีกทีหนึ่งซึ่งมีโอกาสไป test ที่ 52,000 เช่นกัน และก็มีโอกาสลงมา test บริเวณแถวเนี้ยนะครับ ที่ประมาณ44,000 โดยประมาณนะครับ สำหรับ BTC แล้วโมเมนตัมก็กำลังเริ่มที่จะกลับตัวนะเพื่อนๆนี่เริ่มที่จะกลับตัวขึ้นนะ ผมก็มองว่า เราน่าจับตาดูในช่วงนี้มากๆเลยถ้ามัน sideway ต่อไปไหวนะครับ อาจจะเหมือนช่วงนี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ บีบเข้ามาในกรอบแล้วก็เด้งขึ้นเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราต้องจับตาดูไปด้วยกันให้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่เพื่อนเฝ้าระวังไว้ด้วยนะ แต่กลุ่มเหาฉลามผมก็อธิบายไปแล้วเนาะเพื่อนๆก็พิจารณาดูนะครับ ethereum เป็นยังไงบ้างนะครับ ethereum ก็ ผมก็มองว่าเขาก็ลงมา retest เนาะนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการ retest ขึ้นมาบน trend line ขาขึ้นกรอบใหญ่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ถ้าเป็นการ retest แล้วเด้งขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ถ้าจะลงมา test สัก3,800หรือ 4,000 แถวๆนี้นะครับ มองภาพรวมๆนะ ผมก็ยังมองว่ามีมุมมองที่ดีนะโมเมนตัมก็กำลังขึ้นอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นbullish divergence แต่อย่างใดนะครับ แค่โมเมนตัมมีการปรับตัวขึ้นแค่นั้นเองนะครับสำหรับ Solana ก็ ดูไม่ดีเลยนะครับ เมื่อ BTC เทลงมาเนี่ยนะครับ ตอนแรกผมก็มองว่ามันยังสวยเนาะ แต่คือตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลุดแนวรับสำคัญมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้วิ่งเป็น trend line ขาลงอย่างชัดเจนเลยเห็นไหมครับ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะรอ Solana break โซนกลางของ trend line ตรงนี้นะครับ หรือราคาสัก 170 หรืออะไรประมาณนี้ไปได้ก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้เขาก็อาจจะวิ่งเป็นอย่างเงี้ย วิ่งไปอย่างเงี้ยนะครับผม เราก็ดูไปก่อนว่าเขาจะเบรกได้ช่วงไหนนั่นเอง ถึงจะน่าสนใจที่จะเข้าซื้ออีกสักไม้หนึ่งอะไรแบบนี้ในระยะยาวนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในระยะสั้นตรงนี้ผมมองว่ายังไม่มีตัวไหนที่น่าสนใจเลยนะฮะ โอเค Matic ก็วิ่ง break falling wedge ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มา test แนวรับสำคัญที่เส้น Fibo 0.382 นะครับ ตอนนี้ Matic ก็วิ่งเป็น falling wedge ออกมา test เนาะ เพราะว่าตอนแรกเขาเบรกขึ้นไปนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ผ่าน ก็ได้ทำเป็น falling wedge นะครับ ตอนนี้ก็กำลังพักตัวอยู่เนาะ ก็รอดูว่าถ้าไม่หลุดโซนเนี้ย นะครับ หรืออาจจะมา test โซนเนี้ยอีกทีหนึ่งเนี่ย ก็มองว่ามีโอกาสที่เขาน่าจะไป test high เดิมได้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ Matic นะครับ ต่อไปเป็น bnb ก็ได้วิ่งเป็น falling wedge ในกรอบ time frame 4 ชั่วโมงเช่นกันนะครับ ก็รอเขาเบรกถึงน่าสนใจที่จะเข้าซื้อนะ ซึ่งมีโอกาสลงมาได้ถึง 527 นะครับ ยกเว้นว่าเขาจะเบรกออกมาได้ก่อน ผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะไป 600 ได้อีกนะครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นนะเพื่อน ซึ่งถ้า ไม่เบรกขึ้นแล้วก็มีโอกาสลงมาได้ถึง 490 โดยประมาณนะครับ ต่อไปเป็น ADA นะครับ ก็ได้วิ่งเป็น falling wedge เช่นกันนะครับ ก็มา ลงมาในโซนที่ 2 ของผมเนาะมันก็อยู่ในโซนที่ 2 พอดีนะครับ ถ้าเขา break falling wedge ได้ก็มีโอกาสขึ้นไป test ประมาณ 1.5 ได้อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเบรกขึ้นนะครับ ก็จับตาดู ADA ต่อไปนะครับ โมเมนตัมก็กำลังขึ้นเหมือนจะเป็น bullish divergence ด้วยนะใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับสำหรับ ADA ฉะนั้นจับตาดู ADA ใน short term ไว้นะครับ ต่อไปเป็น XRP ผมบอกว่าโอเค XRP มีเป้าอยู่แถวนี้นะครับ ประมาณ 0.96 นะครับ แต่ปรากฏว่าเกิดแรงเทขายออกมาก่อน แล้วเจอแนวต้านของเส้น MA 100 ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ร่วงลงมาเนาะผมบอกว่าถ้าน่าเข้าซื้อก็ต่อเมื่อนะครับเขายืนไหวบริเวณโซนนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้วิ่งเหมือนเป็น วิ่งเป็นโซนอย่างเงี้ยนะครับผมเป็น trend line อย่างนี้ก็จับตาดูต่อไปเนาะผมมองว่าถ้ายืนแถว 0.88 ได้ถึงน่าสนใจที่จะเข้าซื้อนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของเนาะเอาล่ะเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับใครอยากให้วิเคราะห์เหรียญไหนยังไงเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเพราะถ้าผมมีเวลาหรือมีโอกาสก็จะกลับมาทำคลิปให้เนาะยังไงผมไม่ได้บอกว่ามุมมองของผมเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยมันจะถูกนะครับเพื่อนๆเอาไปพิจารณาและปรับใช้ในแผนของเพื่อนๆเองนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมและดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับถ้ามีอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้เลยนะครับถ้าผมพูดผิดยังไงก็สามารถแนะนำผมได้นะแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ